เราทำได้เราทำได้ เราต้องเชื่อมั่น ตอกย้ำลงมือทำใจเลยยู่หู้ฉบเฉียบ500,000เหลือ300,000 400,000ค่อยไปจ้ะได้จะพอจ้ะ พี่ใส่แว่นสีอะไรคะ คือ แว่นของพี่เนี่ยนะมันคือ เป็นทูโทน ข้างบนมันจะเป็นค้ำๆไปก็ไล่มาเป็นใสข้างล่างอย่างนี้ คนกันเอง500,000แล้วกัน คนกันเองเพิ่มให้ก็ได้500,000แล้วกัน เดี๋ยวนี้จะมีคนมาเคาะก่อนเปล่า แว่นสวยมากอ๋อกุจจีนะคะยี่ห้อกุจจีนะคะ ขอขนตานั่น ไม่แต่ขนแขนเอาไปก่อนได้ไหม เดอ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  เพิ่มอีก50 คำทำไมจัดไปเลยจัดไปจัดไปมนรักเสนาสักท่อน อำเภอเสนา อยุธยากรุงเก่า ผู้คนเขาเล่า ว่าสาวเจ้างามหนักหนา พี่ หนุ่มแดนไกล เมื่อไปได้พบหน้า เปียกมาลอกมาแลกกลับบ้านอีกไหมโอ้โหใช้คำว่ามาลอกมาแลก เมื่อตอนประถมมัธยมเนี่ยนะมัธยมชอบมากเลยว่าฝนตกเนี่ยชอบไปเล่นน้ำฝนในตัวเปียกรองเท้าเปียกเลย เปียกแล้วพอเรียนห้องคอมก็เหม็นดิเนี่ย เหม็นก็โบยกันอ้ายเท้าใครเท้าใครเท้ามันเท้าใครเท้าฉัน เหม็นนะดิ <laughs> คนกันเองอีก3 นาที500,000ไม่ทันกับหัวหน้า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ น้องอ้านครับอวยพรวันเกิดให้พี่แพนด้าหน่อยครับขอให้พี่แพนด้า happy happy นะครับมีความสุขมากนะครับเที่ยวให้สนุกนะ ไปเที่ยวนี่ไงไปเที่ยว อะไรไม่รู้ที่จีนอะจำชื่อไม่ได้ สาวท่ายาง ปานชะนี <coughs> ปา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 นชะนี พี่คงจะลืมน้องนาง ลืมสาวท่ายางอำเภอหนึ่งเมืองเพชรบุรี ขอบคุณไอศครีมนะครับจากพี่หลิงปิงนะครับ โอ้โห200นี่กินนิด เย็นขึ้นสมองเลยไหมเนี่ย ทุ่งนางคอย ทุ่งนางคอย ทุ่งนางมองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้ค่ำยำโซนใกล้ค่ำยำโซนไม่ใช่ใกล้ค่ำยำ โสนธยา กลุ่มชาวนา ก็เลิกจากงานไม่ร้องนานลืมเมโลดี้ เพลงสากลทั้งท่อนได้ไหม Baby baby oh แก่เลยแก่เลยเพลงนี้แก่เลยขอบคุณครับขอบคุณมังกรจากพี่ปรางด้วยครับ How to Train Dragon นี่จะมาแล้วนะหนังอะเรื่อง How to Train Dragon อะ น้องเคี้ยวกุดอะเคี้ยวกุดอะเพลิงนินอะ จัสตินก็มาแก่มาก Baby Baby O เนี่ย แอบครูไปฟังในห้องน้ำด้วยนะ แอบไปฟังไก่ชัย ใช่ Never say never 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 นี่ จัสตินบีเบอร์ ชอบนะชอบมาก่อนชอบเลยชอบเลย It's the most beautiful time of the year นี่ จัสตินมาอีกแล้ว เป็นยังไงล่ะจัสติน มีใครดู Stitch ยัง Stitch อะ Stitch and Lilo อะ
โอฮาน่า
เนี่ย ดูยัง Lilo and Stitch เนี่ย แม่มีโอกาสไปดูนะ สนุกมาก
โอฮาน่า ลีโล
นี่ เสียงสติทนะเสียงสติทเป็นอย่างนี้เป็นขึ้นนาสิกอุ้ยขอบคุณผอ.ครับ
ติดบอกลาได้ไหม
นั่น โอ้ยภาคเสียงก็เป็น ไอ้นี่อนาคตไกล ดูแลเห็นแววมันละ เสียงเหมือนอะไรเสียงเหมือนคนเป็นไซนัสป่ะ จัมบ้านี่400,000แล้วว้าว ค่ายหนังติดต่อแล้วไปภาคเลยค่ะ ดีๆนะคะใครเห็นเนี่ยเห็นแววมันเนี่ยเห็นแววไหม อุตส่าห์โชว์แววให้ดูไหมใครเห็นแววไหมเนี่ย ถ้าใครที่เจนเดียวกับหนูนะหรือว่ามีรุ่นลูกรุ่นหลานเจนเดียวกับหนูนะ สักประมาณ5 ปีแล้วจะต้องมีช่องบูมแมลง บูมแรง อะไรอะ เดี๋ยวพี่ตัดคลิปส่งค่ายหนังให้ขอเพิ่มอีก <laughs> ไปเห็นแววมยุรา ไม่ใช่แม่
โอฮาน่า ซิดบอกลาได้ไหม ลีโล
เป็นเช่นนั้น จำบทได้แค่นี้ เสียงหญิงแก่ อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นหญิงแก่ไม่ได้ เป็นผู้กำกับเลยครับเป็นผู้กินกับแม่จ๋า ได้จริงนะนี่พออย่าไปพูดอย่างนั้นดิแต่หนูก็เหลิงให้หรอก เสียงแม่มด
แหม ถ้าจะกินแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหมักยาพิษ
แม่เหนื่อยแล้ว <laughs> หนูน้อยหมวกแดง คุณยายทำไมคุณยายหน้าเปลี่ยนไปล่ะคะ จำไม่ได้แล้วอะ มันเล่าว่ายังไงนะหนูน้อยหมวกแดงอะหนูจำไม่ได้อะ คือหมาป่ามันกินคุณยายไปแล้วใช่ไหม โอ้ยลืมจังลืมไปแล้วอะ โดราเอมอนทำไม่เป็น โดราเอมอนตอน ทุกคนเวลาไปโรงหนังได้ยินเสียงไหมโดราเอมอนพูดนะอย่าตกใจครับหากได้ยินเสียงสัญญาณหนีไฟ หัวเราะแบบตัวร้ายด้วย <laughs> หุบปาก ถ้าแกพูดอีกคำหนึ่งนะ จะฆ่าพูดคำว่าฆ่า ฉันจะ ดีติ่งหูแก โอ้โหอีคิวซังไม่เคยดูเลย ไม่เคยได้ดูจริงจังเลยอ่ะค่ายหนังไม่กล้าเปิดดูแล้ว <laughs> เสียงหล่อชีอ๋อเสียงหล่อฉีเสียงหล่อ เหมือนสติ๊ดสุดเป็นไซนัสไง แม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกหนูก็อายเป็นนะ โอ้โหเสียงฉลงเลยไงล่ะเฉินหลงอ่ะ อืม อ่ะชายเมืองสิงห์เหรอไม่ใช่เมืองสิงห์เนี่ย เสียงแหยมดีกา โอ้โหพูดยากอ่ะเป็นภาษาอีสานด้วยอ่ะ โนบิตะไม่เป็นแล้วโนบิตะอ่ะ เนี่ยทุกคนจะได้เห็นความแบบ หลุดๆรั่วๆของเราในไลฟ์สดนะแต่ว่าเวลาไปเจอที่หน้าเวทีจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้ เอ๊ะทำไมโบไม่เคาะประตูทีนะ จะเป็นนักพากย์ด้วยเหรอครับ ก็ลองดูแม่500,000ให้ได้นิดเดียว ที่ฉันต้องการก็คือเสียงของเจ้า ร้องออกมาสิ เสียงดูดพติครับโอ้โหแม่จะนี่เลยแหละ500,000ไปแล้ว คุณเลอันตลกมากโอ้ยใช้คำว่าตลกมากนะฮะ รั่วแต่พอหล่อหน้าเวทีถูก แม่ This is the end โบกำลังไปครับแม่อยู่ไหนอะ ไม่เดือนวันนี้เข้าออฟฟิศป่ะมาดูเข้าซิ ครูภาคเสียงบอกหนูเสียงโคตรเหมือนเด็กมาก เสียงหม่ำเสียงพี่หม่ำ ไปแล้วนะเดินทางปลอดภัยครับเจอกันนะคะเจอกันครับบ้านครับแม่อยู่บ้านเหรอ ฝนตกหนักโอ้โหแม่ปักตะไคร้สิ พี่ล้านมีเทคนิคในการฝึกเสียงหลบไหมครับผมทำแล้วมีแต่ลมและเสียง เรามากฮะ เมื่อก่อนอะ ไม่มาขอดูแล้วเมื่อก่อนก็ไม่เป็นเหมือนกันนะเสียงหลบอะแต่ค่อยๆฝึกไปคือมันต้องฝึกบ่อยๆไล่เลยไล่เลย อย่างเงี้ยเลยอ่ะ ทุกคนจ๋า วันนี้หมดเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะมาไลฟ์สดกันอีกเนาะ สนุกสนานกันไปวันนี้500,000ใจแล้วยิ้มยิ้มยิ้ม เลิศ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้หนูไปงานที่ ราชลีเนาะเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันเป็นงานปิดด้วยวันนี้งานปิดไม่รู้จะเข้างานไงไม่รู้เนาะเข้าไม่ถูกเลย เฮ้ยอย่าติดตลกโอเคมา โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ